ผมขอเรียนเรื่องประกันรายได้นะครับว่า รัฐบาลกำลังเดินหน้านโยบายประกันรายได้ปี 3 ที่เราเริ่มต้นมาแล้ว 2 ปีนะครับโดยขณะนี้ผมได้ลงนาม เอกสารทั้งข้าวมันยางข้าวโพดแล้วก็รอปาล์มอีกอันหนึ่งที่เหลือ4ตัวแรกเนี่ยก็เสนอเข้าครม.แล้วรอการพิจารณา ซึ่ง
แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวธกส.ก็ออกมาชี้ชัดในเรื่องของเงินชาวนา แล้วก็การจ่ายเงินในโครงการประกันรายได้เกษตรกร 5 พืช แต่อีกด้านหนึ่งนะคะนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ยืนยันเตรียมในส่วนของโครงการประกันรายได้ 5 พืช เข้าครม.เตรียมรับเงินเลยค่ะ โอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกร ตุลาคมนี้ทราบผลแน่นอนค่ะหลังจากที่ธกส.นะคะออกมาเปิดเผยถึงเรื่องของการประชุมบอร์ดนะคะที่มีการประชุมเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งธกส.ก็ตอนนี้ยังคงชะลอข้อประกันราคาข้าวนะคะ แล้วก็มีเรื่องของหนี้สาธารณะพุ่งรอครม.ชี้ชะตาในโครงการประกันรายได้ ซึ่งในการประชุมครั้งนี้นะคะ โดยมีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ค่ะคุณผู้ชม นั่งหัวโต๊ะประชุมบอร์ดธกส.ตอนนี้ยังสรุปนะคะว่ายังไม่ได้เคาะในส่วนของโครงการประกันรายได้ข้าวตามมติที่นบข.น่ะขอมา แต่วงเงินเผยนะคะ อาจจะมีกังวลในเรื่องของงบประมาณสูงกว่าปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอให้ทางกระทรวงพาณิชย์ชงเรื่องนี้นะคะ ในโครงการประกันรายได้ 5 พืช โดยข้าวน่าจะเป็นตัวแรกที่จะนำเข้าครม.ค่ะ เพื่อให้ทางครม.ตัดสินใจภายในเดือนตุลาคมนี้สามารถชี้ชัดได้เลยว่า โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ชี้ว่าจะจ่ายเงินวันไหนและอย่างไรนะคะคุณผู้ชมส่วนธกส.นะคะก็ได้เสนอกรอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ด้วยกรอบวงเงินตามที่นบข.เห็นชอบไปแล้ว เพื่อเป็นการเตรียมไว้ แล้วก็เพราะถ้าหากได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.แล้วธกส.ก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทันทีค่ะ และล่าสุดนะคะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ลงพื้นที่ในส่วนของภาคกลาง จังหวัดสุโขทัยนะคะ ตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว แล้วก็ในเรื่องของน้ำท่วมด้วยเราไปฟังคำยืนยันที่จะเตรียมเรื่องนี้เข้าครม.แล้วก็เตรียมพร้อมจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั้งประกันรายได้เกษตรกร 5 พืชกันค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามคลิปเสียงกันค่ะ
ผมขอเรียนเรื่องประกันรายได้นะครับว่า รัฐบาลกำลังเดินหน้านโยบายประกันรายได้ปี 3 ที่เราเริ่มต้นมาแล้ว 2 ปีนะครับโดยขณะนี้ผมได้ลงนาม เอกสารทั้งข้าวมันยางข้าวโพดแล้วก็รอปาล์มอีกอันหนึ่งที่เหลือ4ตัวแรกเนี่ยก็เสนอเข้าครม.แล้วรอการพิจารณา ซึ่งสำหรับปี 3 นี้วงเงินทั้งหมดที่ได้ขอไปเนี่ยเป็นข้าวประมาณ 150,000 ล้าน แล้วก็เป็นมันสำปะหลัง 7,100 ล้าน ข้าวโพดเป็นเงิน 1,900 ล้าน ปาล์มน้ำมันประมาณ 8,000 ล้านแล้วก็ยางพาราประมาณ 10,000 ล้านรวมแล้วทั้งหมดเฉพาะประกันรายได้แล้วก็ช่วยเกษตรกรนะครับ 178,000 ล้านโดยประมาณอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่ขอเรียนให้ทราบ ส่วนขั้นตอนกระบวนการพิจารณาก็เป็นเรื่องที่ขณะนี้กระทรวงคลังกับ สำนักงบประมาณก็จะได้พิจารณาดำเนินการต่อไปนะครับ
ในส่วนของการลงพื้นที่อะค่ะ ครั้งนี้ท่านลงไปที่ไหนบ้างอะคะ
ก็เมื่อวาน ก็อยู่ที่ นครสวรรค์กับกำแพงเพชรนะครับวันนี้ก็สุโขทัยเต็มวันแล้วก็พรุ่งนี้ก็มี กำหนดการที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับเที่ยวนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุรินทร์ทัวร์4จังหวัดในกำหนดการเดือนตุลาทั้งหมดรวม20จังหวัดเดี๋ยวถัดจากนี้ก็จะไป ที่อันดามันตอนใต้ แล้วก็มีกำหนดการจังหวัดชายแดนภาคใต้มีกำหนดการภาคเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก แล้วก็ในส่วนกรุงเทพมหานครด้วยนะครับภาคอีสานก็จะมีนครราชสีมาและจังหวัดอื่นๆ เป็นต้นครับ ขอบคุณนะครับ จะขอล้างมือหน่อยได้ไหม มือเดี๋ยวนี้ไม่มีน้ำ อ๋อเหรอ